สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม การขนย้ายบอนไซ แบบใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่นะครับเขาขนกันยังไงนะครับ มาดู อาจารย์หลอดนะครับ ก็จะมีรถ คันใหญ่นะครับ รถบรรทุกเลย อันนี้ก็จะเป็น โฟล์คลิฟต์นะครับ โอ้มาเลยครับ ตักอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กระถาง นี่นะครับ โอเค นี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับ ต้นนี้เป็นไกลนะครับเป็นไกล ใหญ่มาก โอ้โห ไปแล้วครับ โอ้โหอย่างนี้กันเลยนะครับ นี่ครับอย่างนี้เลย โอ้ ยอด นะครับ ใหญ่มาก โอ้โหนี่ครับ อย่างนี้เลยนะ ไปแล้ว โอ้ใหญ่มาก โอ้ นี่ครับ คนย้ายนะมันค่อนข้าง ลำบากแล้วก็ใช้ ความชำนาญนิดนึงนะครับ สำหรับการ ขนย้ายนะครับ นี่ครับ โอ้โห ไปแล้ว ยอด ไปแล้ว ใหญ่มากครับไก่ต้นนี้ โอ้โห นี่ครับ อันนี้ก็อีกกี่คันนะครับอีกสองคันโอ้ยอีกสองต้น ไปนะครับนี่ครับเราก็มาให้ดูนะครับ วิธีการ ขนย้ายนะครับสุดยอดครับมานะครับสวัสดีครับ